แม่จ๋าป้าก็ตบหนู จ้า หนูไม่ค่อยสบาย รอรถ ยืนก็ร่มธงชาติไม่ไหวเขาก็เลยตบหนู
อสมนี่มันคือหยัง
อสมคือหยัง อสมคือภาระหน้าที่การงานอันยิ่งใหญ่ของคอย
โอ้ ภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่
แม่น
แล้วมันแปลว่าหยังบัดนี้
บ่ฮู้อะไรนี่
บ่แล้ว
ปึกปึกสมองใช้สมองใช้สมองคือ ฟังแล้วจำไว้ อสมคือ อาใส่มี
ว้าย อาศัยเมีย
ถูกต้องคือจังเจ้านี่แหละเป็นภาระคอยอาศัยคอยอยู่เดี๋ยวนี้ไปแล้วไปแล้วมันค้ำ เสียหน้าไปเด้ออย่าให้ได้ยินว่าไปเที่ยวกับแจ็คอีเด้อย่าเด้อ
Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fique à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais.
อยู่ในแบงค์มาเช็คดู บอกแฟนมึงไว้มิดอยู่ แก๊งไม่แก๊งก็มาเช็คดู บอกตัวเล็กเหมือนปิกาจู ผมทำพอพี่งงงงงง เจอได้ที่บางปะกงกงกงเงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดู
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มี ค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
สวัสดีค่ะ <laughs> น้องไหมเงินเป็นสาวที่ไหนคะ
น้องไหมเงินเป็นสาวตรงสีค่ะ
อยู่เชียงตุงนะคะ อยู่เมืองเชียงตุง อยู่หมู่บ้านตรงสี่นะคะ อยู่
じゃダメでしょ。パンパン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
Whatever you ask of me, you don't have to worry. There's no such thing as too much. That's too much. There's no such thing as too much. That's too much. There's no such thing.
1,500ไหมครับ 1,500
โอเคค่ะพี่ โอเคค่ะ
ไม่มีพี่ยืมไหม 1,500
อ๋อ
รักนะอยากมีอะไรด้วย รักมากด้วย ขอมีอะไรด้วยนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไปไม่เคยเรียบร้อย
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sabroso fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche.
ไอ้ยังไอ้เฮ็ดหยัง
ถ่ายรูป
เป่ามวน
ถ่ายรูปให้ผมสิครับคุณนก
พูดเพราะๆแบบสไตล์ผู้หญิงใช้ผู้ชาย
ห่วย
เดี๋ยวเร็ว
ไปเอื้อนไอ้เขียวมันลง
เอ้าเชียงไฮ้ไทยบอกมวน
ถ่ายรูปให้แน่
บอกมวนพูดถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ เร็วเร็วเร็ว
บอกถ่ายเลยบัดนี้
เร็ว ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ค่ะด้วย ค่ะคำเดียว
พอแล้ว เร็วไปไป
เอาเต็มตัวไหม นี่ก่อน นี่ก่อน หนึ่ง สอง ตั้งไว้เฮ็ดหยังเวลานี่ฮะ โอ้ย
ผมเป็นคนมีเวลา
สิตั้งไว้เฮ็ดหยังไงดี ฮะ ใส่ผู้อื่นถ่ายแล้วมาตั้งไว้เฮ็ดหยังเวลานี่
ผมเป็นคนมีเวลา คือหยอด่าจังสัน
喂喂，我操！
Ladies and gentlemen, please welcome Maumere Beatmaker Performance Remix.
Hey everybody, I am Resan Resan. This is my performance. Are you ready? Okay, let's go.
Are you ready? 3, 2, 1, go. เริ่มอย่างกับบาซูก้า Are you ready?
Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่าแม่เนตรนารีหมู่ห้า Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้าจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่าแม่เนตร เธอเผ็ดจนต้องซีด ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด เทคแคร์วันละนิด แค่เธอมากระซิบ
Дикая львица, ты моя царица, зовут мой Марья Ивановна, меня за
หอมโซแน่เน่ ฉันเกลียดแล้ว อี
โอ้ย บัดสิออกมาออกอยู่ใต้ตารางเที่ยงนี่เนาะ เนี่ยเฮ้ย นี่นะกำลังออกนี่
จุบุจุบุเฮ้ย ลบได้ยี่บ่จองแล้วนี่
คอยบอกเกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมือนอน บ่อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบไปนอนร้านเหล้า ออกมาจีบเบาเกือบไปเข้าโรงพยาบาล ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้ไปก็ไหวโตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียว เกือบถือใส่เดียวแล้วไปละเสียว
Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play.
บัดกี้แฮมครอมาน ข้าวใต้คนรักมังไม่แยดจะจูเนิงข่าว ยงมาแยดดาเจอบริเมืองพวน ดาเสียงควง กุ้ง